สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง สิชวนมากินข้าวนำกัน ทอดหมูครับ ตำบักหุ่ง ใส่บักกอกครับพี่น้อง แล้วกะที่ขาดบ่ได้ครับ ผักแป้นครับบ้านผมเอิ้นผักแป้นแต่ว่าทางอื่นจะเอิ้นแนวใดผมก็บ่รู้คือกันครับ เอิ้นแนวใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่เด้อครับ ลองเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิเข้ากันบ่สิแซ่บบ่ มาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับอายฮ้วนๆ เอามากินข้าวนำกันมาโอ้ยเดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นอีก ถึงว่าเขาเนี่ย เยี่ยวเด้อเยี่ยวเด้อ เอาทั้งที่ว่ะ ทั้งนี้เป็น โอ้ไปทั้งใต้เอา เยี่ยวเยี่ยวโอ้ย พี่น้องน้ำลายแตก โอ้ขันเทศผู้ใดอยากนำก็ขอโทษขออภัยหลายด้วยครับอุ้ย หมูที่ดี ต้องติดมันจักหน่อยสิแซ่บ ครับ มะกอกนี่ก็ มีพี่น้องเอามาฝากครับ CF เอามาฝากโอ้บ่แม่น FC เอามาฝากครับ จากพะเยาเด้อนี่ครับมะกอกนี่ครับเอามาแซ่ฟิตไว้ <laughs> สิออกที่ CF CF อยู่ได้
เคยขายกระเป๋า
เคยเป็นพ่อค้าเก่า เขากันอยู่พี่น้อง ผักแป้นนี่ปลูกเองครับแต่ว่าทำบ่ได้อยู่บ้านหน่อยเขา อยู่ดาดฟ้าครับเดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อยู่ดาดฟ้า
แป้นยายบุญ
ผักแป้นแม่เฒ่าครับผักแป้นยายบุญ เอาพันธุ์มาจากน้ำเพิ่น ตอนก็ไปยามเรา เบิ่งได้ยายบุญเอ้ยได้กินแล้วได้ผักแป้นเจ้า งามพร้อม แซ่บเลยไหม
ภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่า
เกิดมาอย่าง
กุ้ยช่าย
ครับบอกไว้ ผักแป้นเนี่ยนะ เว้ย อย่ามัวดิบ่ถือไปว่าเด้เขาอยู่หัวขวัญมันคุยใส่เลย
ผักกุ้ยช่าย
แม่นบ่ แม่นแม่นเด้อบ่รู้
เพิ่นไปกินกับ ผัดไทย
บ่ พี่น้องครับ มักคือผมบ่ผมละมักหมูติดมันจักหน่อย สันคอไหมเอามาทอดไหม บางคนก็มักเนื้อแดง ผมละว่ามันติดมันแหน่จักหน่อยมันจั่งแซ่บ แต่ว่าอ้วนดีขนาดนี้ <laughs> จับมันถอนเนาะพี่น้อง อ้วนก็บ่เป็นหยังหรอก ยามกินได้ก็จัดมันโลดแหล้วเนาะ บัดยามกินบ่ได้บัดอยากนั่นอยากนี่เด้ล่ะ <laughs> มือสั่นโดดๆแล้ว <laughs> ไผสิว่าหยังมันกินบ่ได้ ตอนนี้จัดอย่างเดียวพี่น้อง ไผสิว่าหยัง โอ้แซ่บครับ
อืม
เข้ากันคักมันกับผักแป้นไหม โอ้ยๆๆสิได้ขยายเลยนี่ มันปงบ่ทันกินเด้
แม่ขยายไว้แล้ว
บ่
มันงามแล้ว พ่อก็ตัดออกอีก มันโป่ง
ขาดบ่ได้เป็นตำบักหุ่งเลยเนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แทบสิว่าเป็นอาหารหลักก็ได้เนาะ คันให้เว้าโพด ไปตัดอ้อยไฟไหม้มีเมีย ตำบักหุ่งเผ็ดๆอู้ยคักขนาด หน้าม่อมๆดำๆจักหน่อยเนาะ เคยไปตัดอยู่เดะเห็นจั่งซี้ก็ได้
แม่นบ่
ว้าย แม่นแล้วเนาะ
มันค่อยเฮ็ดเวียกนะ
โอ้ย เห็นจั่งซี้ เฮ็ดเวียกอยู่เด้อ <laughs> แต่ตอนนี้ได้เป็นหมอครับ <laughs> สำบายได้จักหน่อยบ่ค่อยได้ตากแดดเป็นหมอ หมอนวด
ซื้อกินบ่แซ่บเนาะ
โอ้ยบ่ ไอ้
เพิ่นกินบ่คือเรา
อยู่นี่ครับ อยู่นี่อยู่นครสวรรค์ เพิ่นก็ว่าแซ่บเพิ่นล่ะครับ มีลูกค้า เพิ่นว่ามีร้านขายตำบักหุ่งขายดีดีแซ่บบักอย่างคักแพงเลยพี่น้อง โคกหนึ่ง50 60ผมก็เลยว่า ซื้อมาฝากแหน่มาลองเบิ่งแหน่เลยว่า บัดเพิ่นซื้อมาให้โอ้ กินบ่ได้พี่น้อง บอกบ่ถูก มันเป็นรสชาติที่เขาเจ้ากินกันไหมครับพี่น้อง แต่เขาเจ้าถึงมัก แต่คันอีสานเขาเนาะนัวต้องมาก่อนเด้แม่นบ่พี่น้อง อะไรคือนัวเด้นัวกับเค็มใกล้ๆกันเด้อคันผู้ใดมักนัวคักๆ <laughs> คันผู้ใดบ่มักนัวก็ว่าเค็ม <laughs> มันอยู่ใกล้กัน คำว่านัวกับเค็ม มีเส้นบางๆ
เขาบ่จำตำบักหุ่งมันบ่แซ่บเนาะ มันต้องจำ
จำแล้วนะ หนักเป๊ะๆบางคนก็สิถามว่าคันคนไทยเขาเจ้าก็สิบ่ให้รู้จักดอก เฮ็ดนัวๆได้เด้อว่า เราก็ต้องมาขยายความอีกเด้ นัวคืออะไร คันว่ากลมกล่อมติแม่นบ่คันภาษาไทย
อืมกลมกล่อม
ภาษาไทยก็สิว่ากลมกล่อม คันเป็นอีสานเราก็สิแซ่บแหล้วเนาะครับเนาะ
นัว
นัว คันนัวลึกบัดทีนี้ <laughs> คันนัวลึกบัดทีนี้ใกล้ๆเค็มแล้ว <laughs> แล้วคนมัก
ตอนเราขายตำบักหุ่งเนาะ เขาเจ้า ก็สั่งแต่ตำไทยเดะ
เขาเจ้ามักกินแนวนี้
แต่ว่ามาถามหาแต่ตอนเนาะ
เขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าขึ้นชื่อปลาแดกเด้ครับปลาก็ดีแต่ว่า
เราคนอีสานอยู่แต่ว่าเราบ่กินตอน
ก็ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอน เพราะว่าบางพื้นที่ก็
เราบ่กินตอนเราเลยบ่แซ่บมั้ง
ไม่ควร มักไผมักมันล่ะสรุปลิ้นบ่คือกันแต่ละพื้นที่เนาะพี่น้อง ไผสิว่าหยัง คันอยากแซ่บก็ตำกินเองจั่งซี้ล่ะครับ ขาดบ่ได้เด้เรือนนี่ ตำบักหุ่ง อาหารหลัก ยามมื้อเช้าก็กิน มา ผักก็ซื้อ คักๆคำใหญ่ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ คันเฮ็ดให้ คนใดที่เพิ่นหากินตำบักหุ่งยากยากอยากนำ <laughs> ผู้เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเราหวา อยู่เมืองนอกเมืองนาก็มีเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายครับคนอีสาน ทอดหมูตำบักหุ่งส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ แต่ลางเที่ยก็อยากกินยากอยู่ยากอยู่ อยากให้มีแนวกินหลายๆ แฮ่งบ่มีเงินซื้อ <laughs> ก็เลยเว้าไปซื่อดอกว่ากินง่ายอยู่ง่าย <laughs> แซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม พ่อไปกินเบิดเลยผัก
แม่ คักว่ะ ตอนยอมรับถือว่าแซ่บเลย คันบอกว่าครั้งแรกก็ได้เดะที่เคยกินกับตำบักหุ่งเนี่ย
บ่ เฮ้ย
กินไปฮดน้ำต้นไม้มื้อเช้านี่เอ้าคืองามแท้ว่ะ ลองมันก่อนนะว่ะ บัดกินกับผัดไทยมันคือแซ่บแท้เนาะ
อืออันเห็นบ่พ่อก็ยังเคยกินอยู่กับผัดไทย
เคยอยู่ก็เอิ้นผักแป้นผักแป้นคือเก่าเนาะ บ่รู้ บ่ได้เว้าอิหยังกับเขาเลยว่ามันชื่ออิหยัง แป้นอย่างเดียวล่ะ คั้นส้มก็คักนะครับ
คันมันหลายมันจั่งค่อยพอคั้นส้ม
เคยกินบ่ อืมเคยกินอยู่
มันน้อยมันเลยบ่พอคั้น
ขยาย ว้าย
ผักอันนี้มันเป็นหัวเดะ
แม่นบ่
อืม เป็นหัวคือขิงคือหยัง
อืม
บ่แม่นเป็นหัวคือผักหอมเดะ
อืม
บ่คือกระเทียม
อืม ว่า เช้านี้คือจัดหนักแท้วะ เว้าขึ้นสิลดน้ำหนักสิลดน้ำหนัก <laughs> กินข้าวยามใดว่าซั้นปานชกมวย เฮ็ดงานว่าซั้นส่ำกันแล้วบักหอยไข่พี่น้อง <laughs> ย้านแต่เหี่ยออกปานนั้นน่ะอยากจ่อยอยากจ่อยโอ๊ย ไผสิว่าหยังเนาะ
พ่อเคยเห็นหัวอันหญ้าแห้วหมูบ่
เอ้ย
เป็นลักษณะจั่งซั้นล่ะเป็นแง่งจั่งซั้นล่ะ
อืม
เป็นแง่งคือหญ้าแห้วหมูมันแข็งแข็ง
เอาแล้วเรายามเราขยายเราขยายจั่งใดบัดนี้
ก็หักออก หักออกแล้วก็เสียบใหม่
บ่ลองเฮ็ดได้ขยายเพิ่มไป ตอนแรกที่มันบ่ใหญ่ญ้อนเราบ่ตัดจักเที่ยแม่นบ่
อืม
อืม ความหมาย ว่าพ่อกินไปมื้อเช้าเห็นว่าเอ้าก่อใหญ่แท้วะ ว่าวะเมี้ยนมันก่อนนะวะคิดไว้ในใจ ออกมาลองเบิ่งตัดบ่เบิดดอก งามบ่ครับ หน่อยกินฮอดมื้อแลงพุ่นเด้ออิ่มบัดนี้
แต่ว่าคนทางนี้เขาเจ้าถามมา เช้าก็กินเหรอ เย็นก็กินเหรอว่าซั่น
เพิ่นสิกินแต่ตอนเที่ยงติ
จั่งว่า
สิแม่นบ่ แต่ว่าคนอีสานบ่เรียกยามเด้อพี่น้องตำบักหุ่งเอ้าเว้าก็เว้าซะให้ถามแหน่ว่าผู้ใดเคยเอ้า
เที่ยงคืนก็สิกินคันอยาก
ให้ถามแหน่ว่าผู้ใดเคยเหตุการณ์นี้ สมัยตั้งกี้คันเว้าแล้วก็คือว่าเราเฒ่าเนาะสมัยตั้งกี้ไปเบิ่งหนัง หนังกลางแปลงเด้ ตำบักหุ่งโคกละบาทพี่น้อง ใส่ใบตอง
บ่แม่น
ละบาทละ
5 บาท
บาท2บาทเท่านั้น
เด็กน้อยล้วนบาท
เนี่ย ใส่ใบตอง ดึกๆอะตี 1ตี 2อะ อยากเบิ่งหนังสอดแจ้งเนาะ คันได้เบิ่งหนังสอดแจ้งมาคุยให้หมู่ฟังเด้เก่งคักคันผู้ใดสอดแจ้งอยากนอนบ่ได้ก็อดเอาเนาะซื้อตำบักหุ่งมากินก็ตี 1ตี 2เนาะเอาเผ็ดๆนั่นโอ้ยแซ่บแฮงพี่น้องใส่ใบตอง จำน้ำลางคนก็ดูดนิ้วจูดจูดเนาะเด็กน้อยเนาะ มักคัก เว้าแล้ว คิดก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆอยู่เด้ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย เห็นจั่งซี้เคยเป็นเด็กน้อยคือกัน อีหลีพี่น้อง <laughs> คือเคยเป็นเด็กน้อยอยู่ <laughs> หนังกลางแปลงเนาะจริงว่า <laughs> เว้าหนังกลางแปลง บ่มีเงินเข้าดอกจำได้20 บาทล่ะ ขึ้นต้นบักม่วงอยู่วัดโอ้จนร่อนเบิด คนอยู่เทิงต้นบักม่วงหลายกว่าอยู่ในไผไอ้อยู่ในอ้อมผ้า โอ้ เว้าแล้วก็เป็นแต่เขาเก่ง แต่ก็เฮ็ดแต่เด็กน้อยดอกว่าใหญ่มาก็บ่เฮ็ดดอก มีแต่เด็กน้อยบ่มีเงินเนาะ อยากเบิ่งเด้
แม่เคยเจาะรูเบิ่ง
อันนี้บ่ผ่านเนี่ยอันตรายทำลายผ้าเขา
บ่ได้ทำร้ายเขา
เมื่อเขาจอไปแล้วติ
เขาเจาะไว้แล้ว
โอ้ย พี่น้อง ความลับมันบ่มีหรอก มันสิค่อยๆสารภาพไปเรื่อยๆ20-30 ปีมาบอกว่าจอหูเบิ่ง
แม่น ความบาปมันมีแต่น้อยน้อย เด็กน้อยมีความบาป
บอกตั้งกี้สิเบิ่งหนังแต่ละเรื่องบ่แม่นเรื่องง่ายบอกตรงๆเลยบ่เรื่องง่าย บางเที่ยเวลาคนตายเขาเฮ็ดบุญแจกข้าวเนาะคนอีสานว่าเนาะเฮ็ดบุญแจกข้าว
บ่ได้อยากท่าอยากให้คนตายดอกเนาะแต่ว่าหั้นท่าเบิ่งหนัง
เฮ็ดบุญแจกข้าว เขาเจ้าโฆษณาไว้ว่าสิมีบุญอยู่3 เดือนพู้นเดะ
ล่วงหน้า
ติดโปรแกรมไว้ ขังเหล้าเนี่ยส่วนมากขังเหล้าอะ ขังเหล้าเขา เบิ่งเด้ บ่มีหยังดอกจั่งซี้ โจเหมือนฟักหลิวเต๋อหัวนี่แหละหนังจีนส่วนมาก เซียนตัดเซียนเอาวะผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเอาคันผู้ใดพูดเรียงมูนี่เนี่ยแสดงว่าเติบนึงแล้วอายุ <laughs> บอกก็บอกคือประจานเจ้าของว่าเจ้าของเฒ่าอยู่ละ
วิ่งสู้ฟัดเนาะ
แต่บ่แม่นดอก วิ่งสู้ฟัดหยังนี่ละหนังมีหยังกลับมาเลี้ยงลูกคนล่ะคันหนังอินเดียอะไรพี่น้องเลี้ยงเดียว3 ชั่วโมงโอ้ยหยอกกันเนี่ยหั่นล่ะทั้งคู่ บอกว่าเบิ่งยากถ้ารุ่นได้บัดที่นี่คันเขาว่าวันที่นั้นวันที่นี้จอบถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง เฝ้ารอคอย ส่วนสิได้เบิ่งหนังบ่คือ
เว้าก็แล้วเนาะแม่ก็อยากเบิ่งอีกจักเที่ยอยู่เดะนะหมาเลี้ยงลูกคน
โอ้ยซุมื้อคันเบิ่งก็พอเบิ่งอยู่มันก็สิได้มีโซฟานอนเบิ่งอยู่บ้านก็ได้เนาะ ตั้งกี้หญ้าล้วนๆเนาะพี่น้อง มันสิมักสายประมาณ ดึกๆนะ โอ้ย บอกพี่น้องบอกหลองคิดฮอดความเก่าความหลัง แต่เป็นเด็กน้อยเห็นจังซี่ก็เคยเป็นเด็กน้อยอยู่ ว่าจังกี้มันหาเบิ่งยากส่ำใด เอาพี่น้องครับ กินก็อิ่มแล้ว ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับชมช่องแป๊ปซี่ อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ก็ ฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี้ด้วยครับ ติดตามนำกันครับ ขอทุกคนให้กำลังใจนะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสด
สวัสดีจ้า
ีครับผ ม